ต่อไปค่ะนักเรียนคะมาดูปฏิกิริยาการสึกกร่อนของวัสดุคาร์บอเนตนะคะ วัสดุคาร์บอเนตคืออะไร คือวัสดุต่างๆก็แล้วแต่นะคะที่มีพวกคาร์บอเนตเป็นส่วนผสม คาร์บอเนตก็คือ ซี โอ สาม ตรงนี้นะคะเหมือนเช่นหินปูนนะคะ หินปูนหินปูนก็คือแคลเซียมคาร์บอเนตก็มีอ่าพวกคาร์บอเนต ซี โอ สาม เป็นส่วนประกอบนั่นเองนะคะพวกคาร์บอเนตเป็นส่วนประกอบ เมื่อไหร่มีพวกคาร์บอเนตเป็นส่วนประกอบเนี่ยจะทำเมื่อทำปฏิกิริยากับกรดนะคะ วัสดุคาร์บอเนตบวกกรดทำปฏิกิริยากับกรดก็จะทำให้กรดนี้ไปกัดกร่อนทำให้ อ่าเช่นถ้าเกิดว่าเป็นวัสดุคาร์บอเนตตัวนั้นเป็นพวกหินปูนนะคะหินปูนก็จะกร่อนไปนะคะวัสดุตัวนั้นก็จะกร่อนไปนะกรดสามารถกัดกร่อนทำปฏิกิริยากับ อ่าวัสดุคาร์บอเนตได้ ได้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นมีน้ำเกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีเกลือ จำไว้ว่าเมื่อไหร่กรดทำปฏิกิริยากับพวกวัสดุคาร์บอเนตคาร์บอเนตคาคาเหมือนกันสุดรัดจำง่ายนะคะ คาเหมือนกันอันนี้คือจะได้ก๊าซคาเหมือนกันค่ะคาร์บอนไดออกไซด์จำไว้อย่างนั้น นะคะเน้น ดอกจันไว้เลยค่ะแล้วครูถามครูจะถามว่าได้ก๊าซอะไรต้องตอบได้นะคะคาร์บอนไดออกไซด์อ่า วัสดุคาร์บอเนตเช่นพวกหินปูนหินปูนแคลเซียมคาร์บอเนตอ่านะคะ อ่าเช่นเหมือนว่ามีหินปูนอยู่ทำปฏิกิริยากับ กรดเกลืออ่าตรงนี้กรดเกลือ ก็กรดเกลือนะคะได้แคลเซียมคลอไรด์ตรงนี้คือเกลืออ่า แล้วก็ได้อะไรแคลเซียมคาร์บอเนตค่ะเหมือนกันคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็น้ำจำไว้ คาร์บอนไดออกไซด์ต้องมาตามด้วยน้ำด้วยแล้วก็มีเกลือด้วยนะคะ น้ำเกลือ คาร์บอนไดออกไซด์มีน้ำเกลือนะคะจำง่ายคาร์บอนไดออกไซด์น้ำเกลือคาร์บอเนต อ้าวตัวอย่างการเกิดในชีวิตประจำวันของเราเช่น การทำยาระหว่างน้ำยาล้างห้องน้ำกับพื้นห้องน้ำอ้าว น้ำยาล้างห้องน้ำของเรานี่คือเป็นกรดใช่ไหมอ่า เป็นกรดพื้นห้องน้ำก็คือเป็นวัสดุคาร์บอเนตนะคะ เป็นมีวัสดุคาร์บอเนตอยู่อาจจะทำไปด้วยหินปูนหินปูนก็คือมีแคลเซียมคาร์บอเนต นะคะหรือเป็นวัสดุที่ใช้ในการทำ พื้นห้องน้ำ ประกอบไปด้วยพวกคาร์บอเนตอยู่เมื่อพวกคาร์บอเนตทำปฏิกิริยากับกรดซึ่งกรดเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำก็จะได้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เหมือนเวลาเราอยู่ในห้องน้ำนานๆเนี่ยเราจะหายใจไม่ออกเนื่องจากว่าเป็นไงคะเนื่องจากว่ามีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เราก็สูดดมไปนะระวังนะคะอย่าอยู่นานนะคะเดี๋ยวจะเป็นลมนะคะต่อไปมาดูปฏิกิริยาระหว่างฝนต่อไปคือปฏิกิริยาฝนกรดกับหินปูนในพื้นถ้ำอ่าในถ้ำในถ้ำก็มีพวกหินปูน หินปูนก็คือเป็นพวกอ่ามีพวกคาร์บอเนตอยู่ก็คือแคลเซียมคาร์บอเนตนั่นเองนะคะแคลเซียมคาร์บอเนตนะหินปูน อ่าฝนกรดฝนกรดกรดฝนกรดก็คือกรดกรดทำปฏิกิริยากับแคลเซียมคาร์บอเนต อ่าก็ได้ทำให้เกิดก็ได้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นมีน้ำมีอะไรเหมือนกันนั่นแหละนะคะแล้วก็มันรวมตัวกันยังไงเดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมถึงทำให้เกิดหินงอกหินย้อยนะคะ อ่าค่ะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่าง อ่าในตอนต่อไปนะคะว่าการเกิดฝนกรดกันกำยาของห้องน้ำเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวไปดูวิดีโอกัน นะคะ